อู่หรรษาสวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาเช็คความพร้อมนะคะ ของรถคันนี้ก่อนเดินทางส่งมอบลูกค้านะคะ รถคันนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตติดตลาดนะคะ สเปคของคันนี้เป็นหัวเมกาแคปเครื่อง Jo7e นะคะ สองร้อยสิบ แรง ห้า สูบ common rail เทอร์โบค่ะอ่าเป็นคัสซีไทยพร้อมใช้งานราคาเบาๆค่ะลูกค้าคันนี้จบอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ได้ทุกอย่างตามภาพนะคะ พร้อมเล่มทะเบียนเลยนะคะ หัวแคป เจ็ด อี คัสซีไทย ตัวรถคันนี้นะคะ เป็นสีเทาแลมโบมุกเอฟเฟกค่ะ ชุดแต่งเป็นราวไฟสองชั้นขากระจกจอจานนะคะ แปลงหน้าเป็นวิกเตอร์มีบังฝุ่นนะคะอ่าสวยๆแบบนี้นะคะ เทาแลมโบนะคะ สวยมาก ที่ปิดขาอ่อนนะคะ คาดใต้กระจกอย่างเงี้ยค่ะอ่าตัวปิดแคปใส่ให้นะคะ สวยๆตามภาพนะคะ ลูกค้า สเปคกระบะคันนี้นะคะ ยาวสามเมตรหกสิบนะคะอ่าเสาสูงอยู่ที่แปดสิบห้าระแนงสามไม้นะคะอ่ากระบะนะคะพัฒนามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นทรงนี้นะคะ ในปัจจุบันเป็นทรงสามมิตรลอนคู่นะคะ แล้วก็มีกระดูกขั้นกลางนะคะ เชื่อมเต็มนะ ซี โอ ทู โชว์ตะเข็บทั้งคันไม่ได้ปิดนะคะ ลูกค้า งานสวยมากๆนะคะ ดูมุกค่ะลูกค้า เล่นกับแดดนะคะ ดีมากนะคะ มุกเอฟเฟกต์นะคะ ลูกค้าเทาแลมโบสวยมากนะคะ ตัวนี้ ลายก็จะมีเป็นเขียวชมพูขาวดำแล้วก็เทาตัวรถนะคะ สวยมากคันนี้ ยางเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยางผ้าใบนะคะแปดสองห้าขอบสิบหก ยาวอยู่ที่สามเมตรหกสิบนะคะสำหรับหัวแคปเมกาคันนี้นะคะ แบตเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ เป็นแบตใหม่ทั้งสี่สองลูกนะคะ ลูกค้าทำที่ล็อกเรียบร้อยด้วยอ่ะประมาณนี้กองดักน้ำมันใส่เพิ่มเติมให้นะคะ ถังน้ำมันคันนี้เป็นความจุหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรนะคะ ติดตัวรถมานะคะคัสซีไทยนะคะ สวยมาก เราก็จะติดแผ่นสะท้อนแสงนะคะ ของกรมขนส่งทางบกให้เรียบร้อยนะคะ สีสวยมากค่ะ ท่านไหนมองหารถดั้มสักคันหนึ่งเชิญแวะเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่หรรษางานสวยนะคะ เก็บงานละเอียดทุกๆอย่างค่ะอ่าตัวนี้คืองานโชว์ตะเข็บนะคะ ลูกค้าเชื่อมเต็มทั้งคันประมาณนี้ งานสวยเลย สีสวยนะคะ วิ้งวับทั้งคันนะคะ เชื่อใจได้เลยนะคะ รถดำจากทางอู่หรรษาค่ะ ลูกค้าแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะคะ มีหลายรุ่นหลายราคาให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะ ชอบแบบไหนสั่งเพิ่มเติมได้ ตัวนี้เป็นคัสซีไทยความใหญ่ประมาณ เก้า นิ้วนะคะ เหล็กแบนตัดนะคะ ตัวนี้เราใส่เป็นตัวหนาสุดให้ลูกค้าเลย ความหนาอยู่ที่ สิบห้า มิลใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวนี้ ส่วนรถคันนี้นะคะ ท่อแฝดสามหม้อก๋วยเตี๋ยวออกตรงกลางระหว่างคัสซีนะคะ ลูกค้าอ่ากันราวเป็นตัว ยู สแตนเลสให้นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้อ่าข้างในล้างทำความสะอาดหมดจดประมาณนี้นะคะ ลูกค้าลงแว็กเรียบร้อย โอ้โห เบาะตัวนี้เป็นดำด้ายฟ้าค่ะที่ลูกค้าเลือกมานะคะ เข้าเซตกันหัวแคปแบบนี้ รองเท้า วี ไอ พี ก็ดำด้ายฟ้านะคะ ติดแถมเครื่องเล่นให้ลูกค้านะคะ Android รับโทรศัพท์เชื่อมบลูทูธได้นะคะ ตัวนี้นวมพวงมาลัยสีดำของนอกติดตัวรถมาค่ะ งานสวยเลยนะคะ ก็ฝากถึงทุกท่านนะคะ ที่มองหารถสักคันหนึ่งไปไว้ใช้งานนะคะ อย่างเช่นคันนี้ก็ราคาไม่แพง ได้ เมก้าแคป Jo เจ็ด อี สองร้อยสิบ แรง ห้า สูบ คอมมานเดอร์เทอร์โบนะคะ เป็นคัสซีไทยพร้อมใช้งานจบอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท พร้อมเล่มทะเบียน พร้อมแต่งประมาณนี้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจก็ออเดอร์สั่งสเปคนะคะ เลือกสเปคที่ต้องการรอรับกลับไปใช้งานได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ๆน้องๆทั่วทั้งประเทศไทยทุกๆท่านนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เป็นส่วนหนึ่งได้นะคะ ของครอบครัวอู่หรรษาเราได้นะคะ ถ้าชอบถูกใจก็มาสั่งได้รอรับกลับไปใช้งานเนาะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่โชคดีมีความสุขลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ